ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ อ่ะ พามาชมอู่ต่อรถของวัยรุ่นพันล้านนะครับ หรือว่าเสี่ยบอลนะครับ อ่ะ พามาชมกัน แบบตอนขึ้นเลยครับนี่ ขึ้นเอง ทุกอย่างนะครับ ตู้ปากคอ ใครสนใจตู้ปากคอ ก็ติดต่อมาได้ครับ อยากได้สเปคไหนครับ เหล็กหนาเหล็กบาง ดูงาน เสริมตัวนี้ไม่ใช่แค่ใส่ตัวนี้นะ เสริมตัวนี้ด้วย เนี่ย ที่อู่จะไม่มีสเปคเล็กนะ จะเป็นสเปคเดียวเลยครับ สเปคใหญ่ เป็นสแตนเลส ไปชมระบบตู้กันหน่อย คันนี้น่าจะเป็นตู้แอร์นะครับ ก็ ใครสนใจแค่ชุดตู้ ก็ชุดปากคอนะครับ เอาไปประกอบเองได้นะครับ สนใจเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไปให้นะครับ ตู้6 ฟุต 4ก็สเปคใหญ่ครับ ทางอุ้มก็2 ตัน 5 2 ตัน 6ครับ อ่ะ เพลาเขา เล่นแบบนี้เลยนะนี่ โอ้ เพลาใหญ่ครับ เวลาเอาเข้าก็หมุนเข้าหมุนเข้าหมุนออกได้ เอามาให้ชมครับ อยากชมจุดไหนก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมครับ โอ้เล่นใหญ่เลยนะเนี่ย โครงสร้างเป็นสแตนเลส อันนี้เดี๋ยวจะต่อลงมาอีกครับ อันนี้ต่อ ตัวนี้จะถอดได้นะครับ จับน็อต ผมมาหลายครั้งแล้วผมไม่ได้มาสังเกตดู จับน็อต ตัวนี้เปิดได้ โครงสร้างสแตนเลส ดูงานเขาจัดเต็ม ดูนี่ แจ๋วเลย ตรงนี้ก็หม้อน้ำหม้อออยอยู่สอง ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ ตัวนี้เป็นชุดปาก มีอีกอันนึงครับเนี่ย เนาะ พามาให้ชมภายในเลยครับ ตั้งแต่โครงสร้างเริ่มแรกเลย เป็นสแตนเลส ตัวนี้จะเป็นเหล็ก จะเป็นลูกค้าอยากได้สแตนเลสก็ได้นะ เดี๋ยวคุยกับเสี่ยบอลอีกที ตัวนี้ก็ขึ้นไว้รอแล้ว โอ้ สวยจริงครับ ขึ้นไว้รอแล้ว โอ้ สุดจริง วัยรุ่นพันล้าน ก็เอามาฝาก FC ครับ ตะแกรง โอ้ มีค้ำให้ด้วย ค้ำยันไว้ก็ดีครับ สองตัว นี่ ใครจะซ่อมจะบิ้วอะไรก็ลองทักมาได้ครับ นี่ เดี๋ยวรอชมอันนี้นะ นี่ เดี๋ยวรอชมนะครับ จะทำรถตีดินครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดินของมิตซูนะ เดี๋ยวรอชมครับ ก็เอามาฝาก FC ครับ เอามาอัปเดต ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้ที่อู่ก็มีขึ้นอยู่สองตู้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไปนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ